300ว่ะ
300 จะปล่อยละ
ตัวเป็น5 โลนะ
ประมาณ
กว่าก็นะ อันนี้กดเหลืองนี่เอ๋ เหมาะจับปลาเก่งขนาด เอ๋บอกต้องผ่าเพราะเอ๋ชอบกิน กุ้งเยอะมากอะดู AB Fishing Channel มาแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ด้วยภาวะภัยแล้งเนาะก็น่าก็แห้งไปกึ่งแล้วนะเหลือกึ่งหนึ่ง ก็สูบก็น่าจะประมาณวันก็น่าจะแห้งนะ นี่ครับ เห็นป่าอยู่น้ำดินดุกดิกอยู่นะ กระบอกนี่เป็นบ่อของนายเอเนาะซึ่งเป็นเพื่อนผมเอง ก็เดี๋ยวผมจะเหมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปตกลงราคากันว่าจะเอาตัวใดเนาะคือเหมาแล้วก็สูบน้ำมันแห้งเลยแล้วเขาจับปลากัน เอาตัวใดว่ามา
เอาตัวใดดิ
แบบ
เดี๋ยวกันนะคือกัน
เดี๋ยวยังมาขึ้นตั้งแต่ตะคืน
4,000ป่ะ
4,000 4,000คือปลาออกได้ทุกตัว
เออทุกตัวเลย
ปลามีปลาเพราะอ่ะ
สับปลาป่า แต่ปลานิ้นใหญ่ปลาทับทิมใหญ่นี่น่าจะเหลือ
เยอะอ่ะ เอ้า ก็บ่อนี่แบบยับอะไรนี่
เออบ่
พุตือนี่ 3,000 ป่ะแต่ว่าบ่อนี่วันนั้น ยับออกไปละ 3,000 ได้เหรอ 3,000
โอเคได้
3,000 แต่มีของแม่ก็สูบน้ำออกกันตัว
เดี๋ยวจะดูดเอา
มาโอเค ตอนนี้ตกลงกันที่ 3,000 นะคือทีแรกจะเอา 4,000 แต่มันมีบ่อข้างน้อยๆข้างๆนะคือนายเอยับออกก่อนละนะ 3,000 บาท เดี๋ยวสูบน้ำก่อนครับ ใช้เวลาก็น่าจะสัก2 ชั่วโมงน่าจะแห้งนะ จะขาดทุนก็จะหนักจะหน่อยก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะ วันนี้เอาผบ แก้เสื้อแก้ผ้าเขาโตมากิโลเลยนะลงอ่ะ ลง นั่งพอได้
แม่น
เริ่มทำการดูด โต๊ะพอไปออกไหนกันอ่ะ <laughs> ทะลุออกเทเลย สวนลำไยเลย ตอนนี้ก็ เกือบ11 โมงแล้วนะ ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมง ก็แห้งมา เป็นเม็ดอ่ะเป็นเม็ดเหมือนกันนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะเนี่ยครับดูจากร่องรอยเนาะ1 ชั่วโมงอ่ะคือเนี่ยหล่นลงมาเป็นเม็ดเลยนะ คือบวยเหมือนกันเนาะได้อ่ะ เนี่ยเอ๋ หอยจูอ่ะ
เอา
เนี่ยเหรอตัวใหญ่เหรอ
จุหอยจุ
นี่อันนี้ โอ้ตัวใหญ่เลยน่ะ โอ้เก่งมากเลยหอยจูบอ่ะ
จะได้
เอายกอ่ะ ก็น้ำมันน่าจะเหลือลึกนะเดี๋ยวเราลองเอาหินโยนดูว่า หามัน เหลือน้อยเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดึงน้ำมันขุ่นขึ้นมา ไอ้ โอ้โหดูป่าตื่น อ๋อเหรอ โดดเลย ลึกอยู่นะเป็นขาน่าจะมีอ่ะ ตอนนี้น้ำแห้ง คืนจะคืนต่อละเดี๋ยวเขาจะต่อลงไปคือมันลงลึกกันหน่อย เดี๋ยวนะเอจะต่อลงไป ดูดมันแห้งเลย ต่อลงไปยาวไปกลางเลย โอ้โหปลาตื่นดู ตอนนี้ก็เกือบเตียงแล้วนะก็น้ำก็แห้งลงไปหนักละแต่ก็ยังไม่ที่สุด ก็เดี๋ยวจะขึ้นในเอยับป่าขึ้นมาปิ้งกินกับข้าวตอนกัน <laughs> ไหวละ เอยับป่าก็มาปิ้งเลยเหรอ เนอะ หามา ปลานินสมอปลาลิมสมดี มาปิ้งก่อน มันน่าบอกก็บ่ลึกเลยนะเนาะ ปวดหัวปวดหัว ปวดหัวเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ปลาไหนมันจะก็เอ็น่ะ กว้าบเสร็จ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยกว้าบ กว้าบปวดหัวเออ ก็สวิงยังมาได้จะไปยับมือเปล่าปวดหัวปวดหัวอย่างซิงเกิลเวอร์ โอ้ซิงเกิลเวอร์ เอาละป่าลุมเอละตายยิงหัวแตกแน่ปากแตกแน่ตาเขียวแน่ตาปามแน่ หือหือปวดหัว
โมนะ
สรุปแล้วเลยสักตัว เสร็จ ควบเลยไปยังหูไปไหนไหนนะคะ ใครเตรียมโต๊ะมาเลยมาเลยมาเลยตัวนี้มันจะปิ้งเนอะมาเลย ขึ้นมาแล้วปวด
โอ
5 โลมีเอ5 โลมีเนาะ
มีหารูมีอยู่ตัวนี้
โอ้
ปันไหนนะครับ
มาป่าฮาเนอร์
ตัวนี้เดียวหาจะเอาปล่อยนะ
ฮะ เออนี่นะกับป่าฮานี่
หาซื้อคืน
ซื้อคืน5 8 40 400นะไปเลย
ยับคนเดียวได้ป่ะ300เอากะ
ฮะ
300เนาะ
ขายครับ ท่านผู้ชม300ว่ะ
300 จะปล่อยละ
ตัวเป็น5 โลนะมันจะปล่อยลงฮอดด้านนี่คือสูบน้ำใส่แล้วเนาะ300ไป
จะปล่อยละดีละ
ตามใจ
วันไหนจะปล่อยละ
300ว่ะไม่ได้กินสักกำไข่เต็มต้องนะดู โอ้
นี
ย
่
น้าปลาปิ้งไหน
สุ่มไฟไปสุ่มไฟเลยหาจัดการ
ไอ้สุไฟรอเลยอ่ะ
ไฟรอเลย
นึกได้เนาะ วาวพึ่ง ก็กล้าตามมานิ่มได้บ่อยสุกก็กล้าเด็ดฮอดแต่เท่านั้นวะโอ้โหสีน้ำเปลี่ยนละยิงน้ำแห้งน้ำเหลือน้อย สีน้ำมันจะหอยยิ่งขุ่นเนาะเป็นสี กิโลเลยนะ แห้งกว่าเราป่าเยอะมาก <laughs> คุ้มอยู่ก้า ปวดโท อามาเป็นนี่คือปรากฏครั้งนะน่าจะ มี3อับอะนะครับเดี๋ยวก็ไปเอามาเนาะ
โอ้ตายเลยเว้ยจริงว่ะ
เอาไปยังปิ้งตายเลยเหรอน้ำมันท่อหรือเปล่าวะ
มันออกเนี่ยมันโหมันเขินนี่
ตะเพียนยักษ์ตะเพียนนี่ปิ้งเหรอ
ว่านะครับ
โอ้อันนี้แซมบ้าโอ้ไส้สองโอ้หม้อหนึ่งหม้อไหน
เป็นบ้า หมอ
เอาไปไหน
ไปอ
โอ้นี่แซมบ้านะครับ
อกไป
เหมาะ โอ้ปรากฏครั้ง
โอ้จะนอกแล้ว
ฮะ
มันจะนอก
ตัวใหญ่เลยใจ โอ้แกงส้มเหรอ้
โอ เอาเก่ง
แกง ใหญ่เลยกี่กิโลเอ๋2-3 โล 3 โลมีหรอ
ตะวัน
กว่าก็ฮะ นี่เดี๋ยวพี่นี่ปิ้งเลยตัวใหญ่เลยน่าจะไข่นะ ล้างน้ำก่อน สดๆเลยอากาศร้อนนะน้ำเหลือหน่อยตายวะน่ะ ต่อขี่ออกสดๆเลย ขมๆปวดโท่ ตัวเดียวไปเลยแล้วกันอ่ะเขาตอนไหนสองคนเอง ดูเหมือน ปลาลิมนะมันบุดฮะ
อืม
ปั๊บ
มันใหญ่นี่
เยอะนะเอ๊ะมันได้สักกำ
โอ้นี่ดู
ไหน นิ่มตัวเอาเป๊ะเอาปิ้งอ่ะปิ้งมาตอนน่ะ
ใหญ่
ฮะ
ปลาผอมนี่
ไหน อ๋อแต่ของเจ้านะ อันนี้กดเหลืองนี่เอ๋ กดเหลือง
กดเลยนะ นี่
นี่
สตก
ปลาสตกเดือปลาหมอตะกับ เอ๋มีเมื่อเดี๋ยวนี้คือหน้ามันแห้งไวมากนะคือป่าเริ่มตายอ่ะในห้องอ่ะมีไข่มาช่วยก่อนสามารถห้องไข่มาช่วยได้อ่ะ
มีครับมี
มี
เดี๋ยวบอก
ห้องมาเลยห้องมาช่วยเลยอันบ่ไหวละเดี๋ยว
หยาดมาช่วย
โอ้ตายนี่ พอน้ำแห้งเนาะคืออากาศที่ห้อที่แดดที่ห้อน่ะป่าเริ่มตายนะ ตายตัวติ๊กๆอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นในเอห้องผู้ช่วยมานะสักสองสามคนจะมีก่อน ในเอว่ามีนะ มาแล้วครับผมผู้ช่วย อ่ะจะจัดเลยเอ้จัดเลยเหรอ
ลุย
ลุย เดี๋ยวผมได้กินข้าวด้วยนะ ดูป่ายังมาซุกเลยเนี่ยลองขึ้นบ่ อึ๊บ นี่ <laughs> ตายแล้ว เอ๊ะ โอ้ไปเลยมันดูดมากอะด้วย โอ้ยโอ้ โอ้เอ๊ะไปมาได้เว้ย กุ้ง หอยเยอะเลย ดู ตายแล้วกุ้งเยอะ กุ้ง ตัวใหญ่ขนาดดู
โทรศัพท์ยายอยู่ห้าบอก
กุ้งเยอะแยะ
เก็บหอยแล้ว
โอ้
กูร้านมันหงเก็บหอยนะ
เดี๋ยว กุ้งตัวเอาอย่ามาใส่กุ้งได้ ดูกำจงคือป่ามันตายด้วยก้นเลยนะเนี่ยครับ ดู
กำลังไงเงือบกลางๆเนี่ยดู
มาตายก็มีตายก็มีเนี่ยอย่างนี้ปลาจีนเนี่ยตายเลยนะน่ะ อ๋อ ขอเก็บกุ้งกันเถอะ
ดู
ดู กุ้งเยอะมากอะดู แล้วตัวแบบ โอ้แต่กุ้งเต้นนี่น่ากลัวเลยนะ ดู
เปลี่ยนตัวใหญ่มาแล้วไง
โอ้โห
กากุ้งกับ
โอ้โหนะเต็มซ่าแล้วนะโอ้ตะเพียนยักษ์ ดู <laughs> หนึ่งเนาะ โอ้โหนี่สบาย ปลานิ้นโอ้ปลานิ้นใหญ่เว้ย โอ้ ก็คือมันเคลื่อนไหวแบบยาขนาดอะโอ้ ต้องหาผู้ช่วยมาแหมอยากมาได้ครับ มัน แต่ละไปมันลมอ่ะโอ้ตาย นั่น ได้สักตัว โอ้โหอันนี้ลูกได้เองนะ จับปลาเก่งขนาด เอ๊ะไล่ ไปสุกแล้วไปกินข้าวก่อน อยู่ข้าวละเดี๋ยวมาลุยต่อ เดี๋ยวพักยกกินข้าวก่อน มันก็มันอีกก็อีก <laughs> เดี๋ยวมันหลบเกิน
แปลงเงินไปเอามา
พักกินข้าวก่อน
เที่ยวไอ้หาแปลงก็เตี๋ยว ฮะ ไอ้เอ็กรู้
หมดละ
จะเอามาแล้วล่ะจะเอามาเหรอก็เตี๋ยวไปใส่หลังบ้านน่ะ
ฮะ กิโลติด อะไร รอแล้วไปกินข้าว คือ ปวด
ละห่อน
เอาละเผื่อซูม ที่แท้จริงออกมาละปูดทุกขาจะละไปกลางอันไหนใจเดียโอ้ย
โอ้ย อะไร ห่อน
ซ่อนกัน
โอ้ยมีใครด้วยเนี่ย ไข่มันอ่ะ
โอ้ไข่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อน้ำจะหยัง ดู
ลอยขึ้นมากัน
ไข่
ก็จองไข่นะ
เนี่ย
จองไข่
เป็นไงไก่มันกึ่งไงไก่
ลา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 
เนี่ยไหน
เกลือ
เกลืออ่ะใส่หน่อยไม่ใช่หนักเค็มนะเกลือ นี่แล้วก็มีตำส้มมีเกาเหลามีอย่างเงี้ยนะ
เก่งอ่อม
เขียงอ่อม ก้านอันนี้หมดอ่ะนี่ มาโถเอาก็เลยโถ
เอาจอกปัดออกมา
ฮะ ครีมได้ผ่านะคอดแห้ง
ฮะ
ได้ผ่าขี้เอบอกต้องผ่าเพราะเอชอบกินขมๆ
วางดีใจครับ
โอ้โถ
มันสุกกว่านี่
ดู
จังจัง
อ๋อสุกะ
ได้ไหม
เด้อ
อืม
ห่อนห่อนลำ
ลำ
<laughs> หยำ ดู เกลือมันเนี่ยบ่เลย เหมาะอ่ะมาจะกินดิเดี๋ยวลุยต่อ ไข่กุกกำหมดเนี่ย
เดี๋ยว
ดู
หวานเจี๊ยบ
นี่
เนาะ
ไปกินข้าวอิ่มแล้วลุยตอนนี้มี คนมาช่วยสองสามคนนั่นนะมีลูกเบาในเอเลย ไป เดินมา เยี่ยม
เร็ว หิงไหนลูกเอาหิงอ่ะ
โอ้ยยังมาได้เอ้ย
เอาหิงตักหิงตัก
กิโล
เอาหิงตัก
อย่างวะ
โอ้ย
ปลาตะเพียนอ่ะ
โอ้ยมันมวยขนาดว่าบัดได้มันเบย โอ้ยมันไปคืนไปยากอะไรเยอะ โอ้เดี๋ยวจบเอาปลาตายขึ้นก่อนนะ เอ๊ะเก็บเอาปลาตายนี่เด้อ เยอะเลย อุ้ย
ก็ระวังนะลูกระวังมันเงงมันเนอะนั่นนะตัวจะใหญ่แน่ โอ้หาไม่โคตรกิโลโอเค
โอ๊ยเอามันใหญ่ไปก่อนมันจะตาย ปลานินครับปลานิน
โอ้ย
พอนะ
ใส่ออกเลย อันนี้เป็น สวายกับบิ๊กโฟ
เอาแต่ก็ลุก
เย้
โอ้โห ก็ยังมหาศาลนี่นะเดี๋ยวต้องสูบน้ำแห้งกันหน่อย
มหาศาลจริงๆ
โอ้โห เยอะมาก อันนี้เป็นพวกสวายเนาะ
ไม่
โอ้มัน นี่ตัวนี้ ดูนะ เก่งข้อมือ เหนื่อย มนกับมน ปลาลิมอันนี้ปลาลิม
ปลิน
คือหน้ามันมีอยู่เนาะมันจับอยากก็เดี๋ยวจะสูบมันแห้งเลย ดูดมันแห้งเลย <laughs> อยู่ได้ละป่าตอนนี้แห้งแต่จริงป่าริมอะมีหนักนะเพราะว่าผมเดินลงมาเนี่ยเหยียบมันอยู่ในโคลนอยู่ในกิโลเนาะ เยอะเลย แต่ไม่รู้จะเอามันอย่างไรน่ะ น้ำแห้งนะปลาลิมแม่นหัวละจุล นี่เห็นนะ นี่ยับมาโซ่ก่อนนี่จะโซ่ วิชานี่นาลี โอ้ โอ้ย โอ้มันโคตรดินนะจิม
ถอดเลย ถอยมาขึ้นมาถอยมาขึ้นมา
เอ๊ะ
มันออกเอง
ออกได้เหรอ ดูนะ ขึ้นไปกันเรา
5 6 เอาวมแล้ว
ได้
มายิน
เตะหูตัวดีกว่าอ่ะเอา ได้ไหม รอบสอง หมดแหงนะ นี่ปรากฏครั้งนะจิมหับซื้อมาแล้วนะ ตัว3 โลไปเอา600นะ
เอาไปปล่อยบ่อ
เอาอยากกินเลี้ยงอ่ะ
ไปปล่อยบ่อ
ปล่อยบ่ไอ้ยาปลาพวกนี้ก็เป็นปลาตะเพียนปลาจีนปลายี่สกเนาะ นวลจันทร์ กิโล30ปลาหลิม กิโล100มีอยู่นะในบ่อนี่ก็จะเป็น พวกปลาสวาย ปลาแซมบ้าปลานิลเนาะ นี่ ปลาสวายเดี๋ยว บ่อปลาฮับซื้อเนาะในกิโล40 บาทคือมีตัวใดเอาหมดเลย เดี๋ยวลองจ้างพออันนี้กิโลตัวไหนเอ๊ะถ้าขายเพิ่นมาซื้อกินเนี่ย กิโลตัวไหน
กิโล50
50เนาะ50ขายอ่ะ
50ขาย
เราเอานี่เหรอ
ขี้เปอะเต็มหน้าฮะเนาะ
เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งขายปลา
ปตา
แจก
ขาย
อย่าลืมนะแหวง
กิโลกี่บาท
โล 30
กิโลกี่บาท30
3 โล 100
3 โล 100
โอ้โหได้กับไฮแน่นอนครับตอนนี้ กาคนมาซื้อเนี่ย ได้ 2,000 บาทละเนี่ย <laughs> ส่วนอันนี้จะเอาไปขายหน้าบ้านผมเนาะ นี่ <laughs> นี่ขนใส่เอ๊ะ ดอก นี่ไปขายหน้าบ้าน อันนี้ถังนี่สำหรับคนมาจุยเนาะนี่เอาไปอยากกิน
มากันนะนี่ เฮาก็จะเอาไปเพื่อคนบ้านต่อดู
อ๋อกะไปข้าวมันไก่เนาะ
ฮะ
ไปข้าวมันไก่เหมาะป่านี่นะ
แบ่งปันกันกินไป
มีเหรอไปริมได้นี่มีเหรอ10 กิโลเนาะ นี่ได้ไหม200เยี่ย อันนี้กี่ตัวเนี่ย
ตำ
ฮะ
ตำ
ตำ โอ้โดดลง ส่วนนั้นนี่จะเอาคั่วเกลือ นี่ อันนี้ยืมรถนะเอนะแล้วป๋าใส่ นี่ สบายได้เลยอย่าไปปล่อย ไปขายไปลงบ่อนะครับเป็นบ่อไผ่เดี๋ยวไปดูกันไป ถึงแล้วครับ แน่นี่ผู้รับเหมารายใหญ่ นี่กี่กิโลมูนะ50-60 โลนะ
โอเคครับผมครับผม
จ้างมาเนาะ ไป บ่อบีบีฟิชชิ่งพาร์คนะครับเดี๋ยวปล่อยลงนี้ โอ้เป็นดี ดึกดักดึกดักสุดยอด เอาละครับ ยับจัง โอเค บ่อพักป่า โคตรสวย นี่สวายมาลงบ่อบีบีเนาะก็53 กิโล คูณ40 2155 2,000 กว่าบาทเอ๊ะนี่มาก็ได้เยอะเลยนะ โอ้โห ปลาดุก ดู <laughs> ตอนนี้ได้กับให้ปันป่ายแล้วนะเดี๋ยวปลาที่เหลือที่บ้านเดี๋ยวแจก <laughs> กินแล้วครับ